เมนูแนะนำค่ะ ปลาดอลลี่ผัดน้ำพริกเผาอร่อยมากๆค่ะ ลองทำนะคะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีปลาดอลลี่นะคะ ลวกแล้วนะคะ เนื้อปลาลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเทียมสับ หอม หัวใหญ่ พริกซอย ขึ้นช่ายต้นหอม ไข่ น้ำตาลทราย เป็นเครื่องปรุงนะคะ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำพริกเผาจ้า น้ำมันนะคะ ลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงกระทะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปพร้อมกับหอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเจียวหอมใหญ่จนเปลี่ยนสีเป็นสีใสๆก่อนนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะ หอมใหญ่ของเราก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นสีใสๆแล้ว เราก็จะนำปลาดอลลี่นะคะ ที่ลวกแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดนะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายอย่าเพิ่งเยอะนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า อ่า น้ำพริกเผาเขาจะมีรสหวานของเขาอยู่ในตัวแล้วเนาะ คนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ น้ำพริกเผาค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ หนึ่งมื้อหนึ่งจานนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครทำมากกว่านี้ก็เครื่องปรุงก็เพิ่มปริมาณได้เลยค่ะ นี่สีเริ่มมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำนะคะ ชิมรสแล้วนะคะ รสชาติยังไม่ถูกใจนะคะ เราก็เพิ่มน้ำพริกเผาเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็เติมไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งรีบคนนะคะ รอไข่เขาเซตตัวก่อนสักนิดนึง ไข่เริ่มเซตตัวแล้วค่ะ เราก็จะเจาะไข่แดงให้แตกนะคะ ค่อยๆคนไปนะคะ นี่เลย เมนูนี้นะคะ เพื่อนๆจะอร่อยมากๆ เพราะอะไรรู้เปล่าคะ เนื้อปลาดอลลี่นะคะ เขาก็จะดูดเอาน้ำ น้ำผัดของเราค่ะ เข้าไปไว้ในเนื้อปลาเนาะ พอเวลาเรากินแล้วจะอร่อยมากๆ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้ เพิ่มความนัวให้กับน้ำผัดนะคะ การใส่ไข่ลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดปลาดอลลี่นะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะ